กลับแล้วครับพี่น้องลงไปพักข้างล่างนะครับข้างบนประชากรหนาแน่นนะครับเขาไม่เขาไม่อนุญาตให้พักนะครับ ขึ้นไปชมวิวได้ช่วงเช้าชมความเย็นได้นะครับไปสัมผัสความเย็นได้แต่ก็ ไม่สามารถจะนอนได้นะครับเพราะถ้าให้นอนกันหมดทุกคนก็คงจะแออัดไปหมดแล้วก็ไม่สะดวกต่อการบริการในห้องน้ำและความปลอดภัยนะครับ นี่คือทางลงนะครับ ผมต้องขับรถก่อนนะครับให้ไม่สีถ่ายเดี๋ยวแวะขนูดูหมู่บ้านแป๊บได้ไหม
ลงไปประมาณห้าร้อยเมตรอะค่ะ
ที่ไหนได้เย็นมากๆ
มันจะมีสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในหมู่บ้านนะ
อยากอยากไปที่เขาเย็นมากๆอ่ะ
เย็นมากๆก็ไปที่นี่
กางเต็นท์แล้วเย็นมากๆอ่ะ
ที่นี่เลยค่ะ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะขึ้นยอดดอยอะค่ะ
ที่นี่คือในที่ในหมู่บ้านใช่ไหม
ตรงนี้ของหนูเลยเนี่ย ในหมู่บ้านได้เหมือนกันค่ะ เย็นเหมือนกันเย็นค่ะ
เย็นไหมเย็นเหมือนตรงนี้ไหม อยากอยากได้เย็นแบบเลขตัวเดียวอ่ะ
เมื่อเช้านี้ก็เลขตัวเดียวค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อยากได้เลขตัวเดียวครับ
เก้าสิบองศาตอนเช้า
เอาไปซื้อหวยครับ ฮะ เลขตัวเดียว
ค่ะ
กี่องศาเมื่อเช้า
เมื่อเช้ามันจะประมาณแปดเก้านะคะ
แปดเก้าองศาแปดเก้าองศา
ตรงเนี้ยค่ะแปดเก้า
ข้างบนสี่เมื่อเช้าอะข้างบนสี่
อย่างน้อยเลย
ถ้าอย่างเมื่ออ่าถ้ายอดดอยอ่ะมันจะสี่องศา
ยอดดอยสี่องศาแต่เขาไม่นอนไงเขาเขาไว้ลงข้างล่าง
ใช่ค่ะ <laughs> ถึงบอกว่าตรงนี้จะเป็นที่สุดท้ายก่อนขึ้นดอยอะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ เมื่อคืนเก้าองศายังขาชามือชาหมดแล้ว
แต่หูไม่ชานะครับ
น้ำก็ต้อง
หูไม่ชา
หนูบอกไว้เลยไม่ต้องอาบน้ำ
หูด่าไอ้ที่เมียด่าไงหูชา
หน้าก็ไม่ต้องล้าง
หนุกหนานได้ไปน้องแวะ
นี่เอาเปล่านี่นี่เอาเปล่า
อุดหนุนเอาแต่เดี๋ยวผมจ่ายเองผมจ่ายเองพี่ไม่ต้องจ่ายผม อืมเอ่อ
ให้อีกเม็ดนึงนะให้อีกเม็ดนึง
มาที่นี่เพื่อสตรอเบอรี่โดยเฉพาะ
สตรอเบอรี่โดยเฉพาะแล้วก็ไปเขาค้อในชาวสตรอเบอรี่โดยเฉพาะ
เพราะว่า เออ ผมที่ผิวพรรณดีก็เพราะผมชอบทานสตรอเบอรี่นะครับ เคยอยู่ต่างประเทศมาหลายสิบปีครับ ไอ้
น้ำก็ท่วม
ไอ้นี่กี่บาทอะลูกละกี่บาทได้
ตัวนี้จะเป็นโลร้อยห้าสิบค่ะ
โลร้อยสิบอะ
ใช่ค่ะ
สองลูกได้ครึ่งโลไหม
อ่าประมาณสามลูกโลค่ะ
ชาวบ้านเลย
สามลูกโลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกันแน่นมากเลย
หนีหนีหนีใต้เลย
ปลูกเองจริงนะ
จริงค่ะ
อะไรถูกอ่ะถูกเอง
ถ้า ถ้าพูดไม่จริง
ถ้าพูดไม่จริงขอให้สวย
เออนั้นขอให้สวย
ถ้าพูดไม่จริง ถ้าพูดไม่จริงขอให้รวย
ได้ยินไหมขอให้สวย
<laughs> แสดงว่า แสดงว่าเขาซื้อมาจากที่อื่นนะ
ขอให้สวยได้ยินไหม
<laughs> พอดีแฟนเขาชอบไอ้สตรอเบอรี่เขาไม่ได้ชอบไอ้โน้น จริงๆอยากจะช่วยแหละแต่ว่ามันไม่ทานทั้งสองคนไง
แพงจังอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
น่าขอให้ลูก
ข้างล่างร้อยยี่
ข้างในสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นน่ะเออเชื่อเหมือนกัน
เออ ไว้ถูกรางวัลที่สองผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่อันเนี้ยมันจะเหมือนอันนี้ไหม
จัดไปพี่รางวัลที่สองก็เอานี่จะสิ้นปีแล้วเนี่ย
เหมือน จริงอ่ะ
เดี๋ยวน้องลดให้ก็ได้
อันนี้ถุงกี่บาทอ่ะถุงกี่บาท
ถ้าลูกหนึ่งร้อยห้า
เอาเอาร้อย
ถุง
สิบมันก็
ยี่สิบ
กี่บาทครับ
แพงไปเนาะ
อ่าใช่ร้อยยี่สิบเอา
อ่าร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบได้ไหมเอาสาจอดรถเนี่ย
งั้นเดี๋ยวคิดให้สองร้อยเท่าเดิมแล้วกัน
อุ้ย
เออเออ
ตายแล้ว พี่แตนทำไมซื้อลูกโตขนาดนั้นอ่ะ
ไม่กินลูกเล็กไม่อร่อย
พี่แตนนั้นโอ้โหลูกโตมากครับเอาไปผมจับนะครับ
ลูกหนึ่งกิโลนึง
โอ้โห นี่ครับ หนึ่งกิโลครับ กี่บาทครับเนี่ยกี่บาทครับลูกนี้
ร้อยห้าสิบ
โอ้ร้อยห้าสิบ ชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาครับ ไม่เคยได้กินเลย
เอาได้นะได้กินซะ
เออ ชีวิตมันเศร้า
ชีวิตมันเศร้า
ครับ พี่สาวผมซื้อไปแล้วครับ ผมน่าจะไปแอบ ขโมยคืนนี้
นี่วันนี้มาครบแล้วนะลำไย
นี่ร้อยห้าสิบ
เอ่อสตรอเบอรี่
นี่ก็ร้อยห้าสิบ เออ
ครบแล้วครบแล้วเนี่ยได้ครบแล้วเมื่อกี้ซื้อลำไยมาไปด้วย
คุณหญิงช็อปกับคุณหญิงช็อป
ได้ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ดอยอินทนนท์พี่
ไอ้ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยฮะอ๋อ
อุทยานอะไร
อุทยานดอยอินทนนท์
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับเนี่ยบรรยากาศ ถ่ายตอนกลางวันนะครับกลางคืนเดี๋ยวไม่เห็นนะครับดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ มีฝรั่งมานั่งอยู่คนนึงครับอยู่ไกลครับไม่รู้ฝรั่งเนื้อมังคุดนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมชีวิตเดิมๆอ่ะน้องชายมาจากจังหวัดอะไรนะฮะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะครับ มากับมเหสีสองคนนะครับ ราชบุตรไม่ได้มานะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับ สะอาดดีนะครับสะอาดดีห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ห้องน้ำมีสามจุดนะครับด้านทางด้านโน้น แล้วก็ทางด้านโน้น แล้วก็ทางด้านโน้นนะครับ ใครเหมาะจะไปทางทิศไหนได้หมดนะครับ เห็นความหล่อของผมไหมครับ หล่อไม่ธรรมดานะครับ นี่ไงครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับ วันนี้เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่นะครับมาเที่ยวอีกแล้วครับวันนี้ หนาวครับก่อนหนาวนะครับยังหนาวไม่มาก แต่ก็พอได้มึนครับ คืนนี้รู้กันนะครับว่าเลขกี่ตัว แต่น่าจะสองตัวนะครับแสดสองตัวอ่อนๆนะครับ บรรยากาศทั่วไปครับ สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่นะครับมาเจอน้องสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
ชอบเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต้องบอกว่าอยู่ไหน เดี๋ยวโดนบูลลี่อีกใช่ไหมเนี่ย ไปทุกที่นะไปทุกที่ ที่หัวใจต้องการนะครับวันนี้ ไม่ต้องบอกว่ามากับใครนะคนถือกล้องอยู่ ชอบกางเต็นท์แบบไหนครับ
เอาแบบแบบส่วนตัวพี่
แบบส่วนตัวตอนนี้เราเริ่มจะทำลายความส่วนตัวเขาแล้ว <laughs> เนี่ยมากี่วันแล้ว
วันแรก
วันแรก แล้ววันหลังจะมาอีกไหม วันหน้าจะมาอีกไหม
ถ้าเจอพี่คงไม่มาแล้ว พี่เขาบอกน้องเขาบอก
โอเค see you เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ บรรยากาศทั่วไปครับ หน้าหน้าของอุทยานนะครับ นี่คือทางเข้าอุทยานลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์และบ้านพักนะครับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ลงมาจากดอยก็ไม่กี่กิโลนะครับก็จะเจอ อุทยานนี้แหละครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ที่บริการอาหารนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอาหารมาจากบ้าน สำหรับการกางเต็นท์นะครับการแคมปิ้งนะครับ ก็ ก็สะดวกนะครับสะดวกสะดวกเดินมานิดเดียวไม่ไกล มีพี่ๆน้องๆ เจ้าหน้าที่อนุรักษ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็บริการดีนะครับที่นี่นะครับ ครับครับ พื้นที่สะอาดนะครับพื้นที่สะอาด ปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่บริการดูแลความปลอดภัยทั้งคืนนะครับ โอเค เดินนิดเดียวก็ถึงเต็นท์ผมแล้วครับอยู่ไม่ไกลครับ ตรงนี้ก็มีบริการหมูกระทะนะครับ ชุดเล็กสี่ร้อยชุดใหญ่ห้าร้อยนะครับ ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะ ว่าจะซื้อหมูมาจากบ้านหรือจะมากินหมูกระทะที่นี่นะครับ มาพักกี่คืนครับน้อง
สองคืนค่ะ
สองคืนนะครับขออนุญาตถ่ายวีดีโอนะครับ <laughs> ช่องเที่ยวก่อนแก่นอนรถปาเจโร่นะครับถ้าจะเปิดดูเล่นๆเที่ยวก่อนแก่ ครับ บอกน้องเข้าไปนะครับเผื่อเขาน้องนอนไม่หลับเปิดขึ้นมาดู มีทุกรูปแบบครับ การกางเต็นท์ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ทุนทรัพย์ บางคนก็จัดเต็ม นะครับ เพราะว่ามีทุนเยอะ บางคนก็เป็นมือใหม่นะครับ ส่วนผมก็ แคมป์คา ไม่แคมป์ไม่คาบ้าง ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่ แล้วแต่โอกาสนะครับ นี่ทางเดินไปเต็นท์ผมนะครับ ก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆเยอะครับ มีเต็นท์บริการด้วย นอกจากเราเต็นท์มาเองแล้วถ้าใครไม่มีเต็นท์นะครับ ก็ สามารถที่จะ อ บอกเจ้าหน้าที่เขาได้ จะเอากี่หลัง หรือจะเอาเป็นบ้านพัก มีหมดนะครับ เยอะตอนมาก็ มีไม่เยอะตอนเย็นๆตอนนี้เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ ครับ ด้านหลังโน้นที่มองไปไกลๆโน้นนะครับที่เขา จะเป็นน้ำตกนะครับ ยาวเป็นร้อยเมตร แต่ก็โดยทัศนวิสัย รู้ว่า ทัศนียภาพ มีต้นไม้บังอยู่นะครับ แต่ถ้ามองด้วยสายตาไม่ต้องผ่านกล้องนะครับ ก็จะสวยมากนะครับ อยู่ทางโน้นไกลๆ เดินหอบแล้วครับ เดี๋ยวแล้ว ตอนนี้เริ่มที่จะ เย็นถึงเย็นมากนะครับ
น้ำไม่อาบครับ
แล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่า คืนนี้ กับวันพรุ่งนี้ จะเหลือเลขตัวเดียวหรือเปล่านะครับในขณะนี้ก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นเลขสิบกว่าแล้วครับตอนนี้จากยี่สิบกว่าเมื่อตอนเย็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเมื่อตอนเย็นตอนนี้เหลือสิบกว่าแล้ว สว่างน่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับยิ่งถ้าเป็นยอดดอยอินทนนท์จริงๆนะครับ นี่เราเดินลงมาจากยอดดอยไม่ได้เดินนะขับขับรถมา ลงมานิดเดียวครับ แต่พรุ่งนี้เช้าหลายคนจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ผมดูมาหลายปีแล้วครับ ผมไม่ต้องดูแล้วนะครับอยู่ที่นี่ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ
ดูตรงไหนอะ
โอเค see you
ดูตรงไหนจริง
คืนนี้เย็นมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องขออนุญาต เข้านอนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เย็นมากอยู่ข้างนอกเนี่ย เย็น เย็นเห็นไหมต้องต้องต้องใส่ถุงมือ ถุงมือนี่แหละครับ มันเย็นจริงๆแล้วก็ <laughs> หนุกหนานครับพี่น้องเหมสีเป็นตากล้องครับ ยั่วผมมากเลยครับคืนนี้ ผมจะต้องเข้าไปนอนในรถ ดูห้องนอนผมก่อนครับคืนนี้ ดูห้องนอนครับ สวยไหมครับพี่น้อง ต้องใส่ไว้ครับ มั่วๆอืม ดูไปแช่กล้องอยู่เลย เราติดเสื้อชูชีพใช่ไหม โอเคนะครับห้องนอนผมคืนนี้ อากาศเย็นแบบนี้ผมจะต้อง นอนกอดมเหสีนะครับ
ไม่เห็นออกเลย
ยังคุณโอเคครับบ๊ายบายครับ
โอ้โห
มเหสีกำลังวุ่นอยู่กับทำกาแฟนะครับเช้านี้ นะครับเมื่อคืนก็หลับสบายนะครับ กำลัง วุ่นวายกับทำกาแฟนะครับหยุดช่วงโควิดนานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ ลืมที่ลืมทางหมดนะครับ กินกาแฟก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเดินทางต่อนะครับหรือว่าจะนอนที่นี่คืนนะครับ เอาจักรยานมาสามวันแล้วยังไม่ได้ปั่นเลยครับ เอามาโชว์เฉยๆครับ แต่น่าจะได้ปั่นกับนุชพี่สาวตามมา
ทำไมขึ้นสนิม
พี่สาวได้จ็อกกิ้งนะตอนเช้าๆครับ อาบน้ำเสร็จแล้วครับผมไม่ได้อาบเลยครับสี่วันแล้วครับ เราจะต้องไม่อาบน้ำให้ได้ห้าวันนะครับเราจะ มันจะขลังนะครับ
น้ำเนี่ย
ฮะ มีมีมีโอ้มีการต้มน้ำอีก
นั่นแหละจะเอาน้ำร้อนใช่เหรอ
ใช่
นี่ สองสาววุ่นอยู่กับการทำน้ำอุ่น นะครับ ส่วนผมวุ่นอยู่กับจะทานกาแฟนะครับ
โอ้ย
ฝั่งโน้นก็น้ำตกเห็นอยู่ไกลๆโน้นนะครับเลยถิวไม้ไป
น้ำอุ่น
แต่ยังไปไม่ถึงนะครับ ฟังเสียงได้ยินมาถึงนี้นะครับหลายกิโล นี่เขาเรียกอะไรแล้วเมื่อกี้ลืมทุกทีเลยเมื่อคืนก็ลืม ชื่อมันอะตรงนี้
ดอยอินทนนท์
อ่าที่ดอยอินทนนท์นะครับ
สวนกันเอ่อสวนเกษตร
ดอยอินทนนท์แล้วเรามากางเต็นท์ที่ ที่อะไรตรงนี้
องค์การ อะไรอะสวนเกษตรอะ
องค์การสวนเกษตร
สวนสนสวนสนเกษตรอะไรดอยอินทนนท์อะ
สวน สวนสวนเกษตร อ่า ออกมาจากดอยอินทนนท์นิดเดียวครับนิดเดียวอากาศยังไม่เพี้ยนนะครับ เอ่อ เลขตัวเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนหนาวใส่เสื้อใส่กางเกงก็ เสื้อสามชั้นกางเกงสี่ชั้น
ตอนนี้บนดอยกี่องศาแล้วบนดอย
นะครับ ตอนนี้บนดอยอินทนนท์นะครับก็สี่องศาแล้วนะครับแต่
น่าจะขึ้นไปอีกสักรอบ
พอไหมอ่ะ
พอพอพอ
น่าจะไม่ไหวครับถ้าจะขึ้นไป
น่าจะอีกสักรอบ เอาเอาพี่อะ
นี่ เอ่อเต้าหู้เต้าหู้ถั่วงอกนะครับ ของเต็นท์เต็นท์เพื่อนบ้านนะครับเต็นท์เพื่อนบ้านเช้านี้ ดูนะครับ หายใจยังเป็นไออยู่เลยครับไออุ่นครับ ใส่ถั่วงอกแล้วครับ ใส่ถั่วงอกแล้วครับ ขออนุญาตพี่สาวกับพี่ชายแล้วเมื่อกี้ว่าขอถ่ายวิดีโอหน่อย นะ ง่ายๆชีวิตไม่ต้องชีวิตไม่ติดหรูครับแต่สุขภาพติดไฮโซครับ นะ หลายๆท่าน สุขภาพแย่นะครับ เพราะว่าไม่ได้รักษาสุขภาพกันตั้งแต่ เกษียณ หรือว่าก่อนเกษียณนะครับ แต่สองท่านนี้เนี่ยเป็นอาจารย์ให้เราไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ออกกำลังกายกันทั้งคู่ ส่วนผมก็ออกกำลังกายเหมือนกันครับ ออกกำลังกายเป็นป๋องครับ บางทีก็เป็นขวดครับ โอเคนะครับรบกวนเวลาพี่เขาทำกับข้าวเดี๋ยวน้ำลายกระเซ็นลงไปในกับข้าวนะครับ ง่ายๆครับ เสริมเต็นท์ เสริมไฟชีต ไปข้างหลัง นะครับเป็นครัว happy แล้ว โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันจุดเช็คอินต่อไปนะครับ น้ำตกครับพี่น้อง ดอยอินทนนท์ครับ ลงมาจากบนดอยเมื่อคืนก็มานอนในอุทยานนะครับอยู่ทาง ด้านขวามือนี้นะครับ ไกลๆโน้นนะครับน้ำตก จะซูมภาพไปดูนะครับ นี่ครับ ยาวสูงมากเลยครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยเมตรครับ อันนี้ปั่นจักรยานบอมตันมาครับ ออกมาจากที่จุดกลางเต็นท์นะครับ ลงจากรถจักรยานก่อนครับ นี่ครับ ปั่นบอมตันออกมาครับ เดี๋ยวก็จะปั่นกลับไปครับ ปั่นบอมตันมาซื้อ ของกินเช้าๆครับ ไม่รู้จะเลือกอะไรดีครับแต่น่าจะกล้วยค่อยจะเลือกนะครับยังไม่เลือกกล้วยนะครับ บ้านขุนตาลนะครับ ที่กลางเต็นท์นะครับที่ทำการป่าไม้ อุทยานนะครับที่ทำการอุทยาน นะครับ เที่ยวก่อนแก่สองแก่นะครับ ก็ เอาแบบนี้นะครับ ง่ายๆชีวิตไม่ติดหรู แต่ว่ากินหมูมือละสามโลเฮ้ย <laughs> เมนูอะไรครับเนี่ยถนอมอาหารไหม ฮะ
เครื่องคั่วเกลือ
เอาไหมดิ
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือ <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันนะอากาศหนาวปากแข็งอะ คั่วหรือคั่ว
คั่ว
คั่วนะโอเค เดี๋ยวจะค่อยดูกันว่าพอเราคั่วเสร็จแล้วคั่วเกลือแล้วมันจะเป็นแบบไหน
มันจะไหม้
มันจะไหมอ่ะโอเค มีลานจอดรถด้วยนะครับลานจอดรถบ้านแคมคานะครับ ดงสนนะครับดงสน ในวันนี้มี พี่ๆหลานๆนะครับมาจอด กันหลายคันนะครับ สวยๆครับรถสวยมากรถในความฝันผมครับ แต่น่าจะฝันไม่ถึงแล้วครับ อายุขนาดนี้แล้วยังไปไม่ถึงน่าจะไม่ถึงแล้วครับ ดงสนจริงครับ สวยครับ สามร้อยบาทครับสามร้อยบาท ค่าจอดคืนละสามร้อยบาทไฟพร้อม น้ำพร้อม ครับ โอเคนะครับ อากาศเย็นมากครับตรงนี้ตรงที่จอดรถแคมคานะครับมี ช่องลมลมจะวิ่งผ่านทางนี้ด้วยนะครับเย็นกว่าตรงตรงลานกลางเต็นท์ข้างด้านหน้านะครับ โอเค พอทีบอมตัน เที่ยวพื้นดูแลดูพื้นที่นะครับ เพื่อรอบหน้ามาใหม่นะครับ